เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Star Deep <laughs> ไม่ใช่ Stardew Valley นะครับผมเป็น EP ที่น่าจะ 21 แล้วนะฮะผมโอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าบ้านหลังนี้มันเล็กเกินไปแล้วนะครับผมสำหรับการที่เราจะอยู่กัน 2 คนนะฮะกับเฮนรี่ของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปถามเฮนรี่กันดีกว่าว่าบ้านหลังนี้มันเล็กเกินไปหรือเปล่านะฮะอ่ะบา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 ชุบก่อนนะครับผมเฮนรี่ไม่เห็นพูดอะไรเลย <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปอ้าวอะไรวะเนี่ยใครวะ อ๋อคุณกันเทอร์นะครับผมในพิพิธภัณฑ์นะครับผมโอ้อรุณสวัสดิ์นะจิน หวังว่าเธอคงจะยังไม่เช้าเกินไปนะ อ๋อไม่ใช่อ่านผิด คือฉันมาที่นี่ก็เพื่อจะมาขอบคุณสำหรับสิ่งของและแร่ต่างๆทั้งหมดที่เธอค้นพบนะ มันเยอะมากเลยล่ะ ขอบคุณสำหรับการค้นพบ ด้วยคนเพียงคนเดียว จริงๆแล้วฉันอะเพิ่งจะได้รับจดหมายมาจากสำนักงานใหญ่เลขาธิการวัตถุโบราณแห่งแผ่นดิน อ่านอังกฤษไม่ออกเฟ้ย เขาบอกรู้สึกเป็นเกียรติที่จะมอบรางวัลพลั่วทองคำ โกโซโอ้โหอ่านไม่ออกป่ะ ให้กับผลงานสำคัญของเรา ทั้งหมดทั้งมวลนั้นต้องขอขอบคุณเธอมากๆเลย เอาละ ฉันน่าจะปล่อยให้เธอไปกลับไปทำงานต่อแล้วล่ะ ขอบคุณครับไหนอ่ะพลั่วทองคำอ่ะทำไมไม่ให้ผมอ่ะ ผมอยากได้นะโอ้เกือบลืมไปเลยแฮะ ฉันมีรางวัลจะมาให้เป็นกุญแจเก่าๆที่ถูกเก็บไว้ในตู้เซฟ ของทางพิพิธภัณฑ์มานานไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้วมันมีสนิมนิดหน่อยนะแต่ยังดูสวยงามอยู่เลย คุณได้รับกุญแจสนิมเครอะ รู้สึกไว้ในกระเป๋าสตางค์คุณแล้วโอเคครับ คุณเกนทื่อนะครับผมเอากุญแจอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูสิ ไม่ใช่แฮะ ไม่ใช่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 นี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้นี่ กุญแจนี่ไงกุญแจนี้นะครับผมน่าจะเอาไปเปิดไอ้นั่นได้นะเขาเรียกว่าอะไรโอ้โหฟ้าผ่าไอ้ตายเถอะมันจะผ่าหัวเราไหมเนี่ยนี่ผมทำไว้เพียบเลยนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรที่ผลิต ที่ล่อสายฟ้านะครับผมเพราะเพื่อ จะให้ไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรฟ้าเป็นผ่าพวกไอ้นี่ของเรานะฮะเดี๋ยวเรา ก่อนที่เราจะไปวันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันนี้วันเสาร์นี่นะ คุณโรบินจะอยู่บ้านไหมเอ่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตู้กระจกกันดีกว่าว่ามีอะไรไหมเฮ้ยผลไม้เกิดแล้วนี่นะนี่มันผลไม้ที่ผมเอามาปลูกนะครับไม่รู้ว่ามันคือผลอะไรหูเราได้ละนะฮะ Star Fruit นะครับผมเฮ้ยอ้าวนี่คืออะไรวะ นี่มันคือผลอะไรอะผลไม้โบราณนะครับอ๋อเป็นเมล็ดโบราณนะผมเอามาปลูกน่าจะ EP ไหนก็ไม่รู้ รู้สึกว่ามันจะใช้เวลาทั้งฤดูเลยนะครับผมประมาณ24วันนะฮะในการโตเดี๋ยวเราจะเอาไปขายกันดีกว่าว่ามันจะได้เงินสักเท่าไหร่กันเชียวมันจะได้เงินดีหรือเปล่านะครับผมไอ้พวกนี้ผมขอขายไปเถอะอันนี้ขายไปเถอะ เพราะว่าเราต้องการเงินตอนนี้นะครับผมเรามีเงินพอที่จะไปสร้างบ้านที่กะ เราทำอะไรไม่รู้โอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้ว โอเคเตรียมของไปสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ อัปเกรดบ้านน่าจะต้องใช้ไม้150น่าจะแค่นี้นะแล้วก็เงิน 50,000 นะครับโอเค น่าจะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะครับผม 9:40 เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันก่อนแล้วเราก็ค่อยจะไปที่ท่อน้ำกันดีกว่านะครับผมเราน่าจะเข้าท่อน้ำได้แล้วนะ รู้สึกว่านะโอเคไปกันครับรถรางไปที่เหมืองแร่นะแล้วเราค่อยเดินลงมานะครับผมไอ้หมวกเรานี่มันก็เท่สุดๆเลยท่านผู้ชมดูสิเท่เปล่าเท่เปล่านะฮะชุดนี้ผมก็ทำการคราฟเองนะชุดพวกนี้นะครับ เรามีเครื่องจักรนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรที่เย็บผ้านะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอผ้าอยู่นะครับผม โอ้โหฟ้าผ่าโรบินครับมาสร้างบ้านโอ้โหโรบินอยู่บ้านด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะอัปเกรดบ้านกันนะครับ คุณสามารถขยายเพิ่มได้และสร้างห้องเด็กให้คุณได้มีค่าก่อสร้าง 50,000 นี่ครับผมไม้ hardwood นะฮะ150 ท่อนนะครับโอเคแน่นอนครับ คุณจะเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ฉันหวังว่า3 วันจะเสร็จนะครับโอเคขอบคุณครับ โรบินมีอะไรขายที่น่าสนใจไหม ไม่คืออะไรอ่ะ ไม่น่าสนใจแฮะเฮ้ยอยากได้ทีวีอ่ะ โอ้ย เอาละผมว่าเราควรจะซื้อทีวีไปใหม่นี่ครับผมเพราะทีวีอันเก่ามันเก่าเกินไปนะฮะมันก็เก่าจริงๆนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อจอแบนไปดีกว่ารู้ว่าลูกๆเราจะได้ดูนะครับผมลูกเราก็น่าจะมีแค่ได้แค่คนเดียวนะครับผมผมอยากมีสัก10 คนแล้วนะครับผมหรือ12 คนเลยเอาไปตั้งทีมฟุตบอลนะฮะโอ้มันเยอะเกินไปนะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปที่ท่อน้ำกันดีกว่านะครับ วันนี้มีฝนตกวันนี้เป็นฤดูอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูปฏิทินสิ วันนี้เป็นฤดูร้อนนะเอ้ยเดี๋ยวนี่มันเกิดใครวะ มันเกิดอเล็กนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้เหมือนกันนะเพราะเราไม่มีของนะครับผมอเล็กอยู่บ้านไม่เอ่ยน่าจะอยู่บ้านนะโอ้โหฟ้าจะผ่าหัวเราไหมเนี่ยเราก็ไม่ได้เดินมานานแล้วนะครับผมหลังจากเราแต่งงานกับเฮรี่นะเราก็ไม่ค่อยได้เข้าเมืองกันสักเท่าไหร่นะนี่ไงอเล็กใช่ไหม น่าจะใช่นี่อเล็กนี่นะ ไอ้ไม่ใช่นี่เคนวัตถุเอ้ยอันนี้ก็ไม่น่าจะเข้าไปได้นั่นนะจริงด้วยอันนี้แซมเหรอ แล้วอเล็กคนไหนวะอ๋ออเล็กคนที่อยู่บ้านกับยายนี่นะ เดี๋ยวผมไม่น่าจะได้ให้ของขวัญหรอกบ้างนะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ท่อน้ำกันดีกว่า ไม่เดินแล้วตัดแล้วครับผม โอเคนี่ไงท่อน้ำน่าจะกดตรงนี้ก็น่าจะเข้าไปได้แล้ว คุณปลดล็อกท่อระบายน้ำด้วยกุญแจสนิมเครอะโอเคเข้าไปเดินดีกว่านะครับมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหน้ำนี่มันเขียวอีซะเลยเขียวอีเป็นยังไงวะช่างมันเถอะเฮ้ยนี่มันคืออะไรกัน รูปปั้นแห่งความลังเลใจคุณสามารถช่วยเปลี่ยนทักษะอาชีพของคุณได้เช่น ด้วยเงิน 10,000 นะครับ จะเปลี่ยนทักษะอาชีพเหรอน่าจะเปลี่ยนไอ้นี่นะเรียกว่านี่น่าจะเปลี่ยนพวกนี้นะ น่าจะใช่นะครับผมด้วยเงิน 10,000 นะเปลี่ยนได้กี่ครั้งแล้วเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมว่าสามารถเปลี่ยนอะไรเฮ้ยนี่มันตัวอะไรนี่มันตัวอะไร เจ้าคือใคร ผู้มาเยี่ยมเยือนเป็นมนุษย์นี่มันไม่ปกติ อะไรมันไม่ปกติอะไรฉันคือโครบัสพ่อค้าหายากและ ของแปลกประหลาด ในวันศุกร์ข้าจะเงียบเพื่อแสดงความจงรักภักดีแต่แดโยบะนี่ฮะ อ๋อวันศุกร์จะไม่ขายนะโอ้โหมีเงิน 20,000 ได้ star fruit นะครับผมเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ โอ้โห เงินกี่หน่วยวะเนี่ย1,000 หมื่นแสนล้านเงินประมาณ2 ล้านนะครับถึงจะซื้อคาถานี้ได้นะเดี๋ยวเรามาซื้อกันดีกว่านะครับผมเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไข่ด่าง ผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะครับผมไข่ด่างมีกายจะรู้สึกอบอุ่นนะมันคืออะไรนี่เราซื้อไปสักอันนึงแล้วกันนะฮะเอาเงินไม่พอนะช่างมันเถอะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้สินค้าหายากค่อนข้างจะหายากนะไอ้พวกเนี้ย ผมอยากได้ไอ้นี่ด้วยวะ แต่ช่างมันเถอะไม่เป็นไร เราไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่กันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมขอตกปลาดูซิว่าในท่อน้ำนี่จะมีปลาอะไรแปลกๆให้เราตกหรือเปล่านะ มีปลาค่อนข้างหายากไปเนี่ยถ้ามีหอยยากก็โอเคเลยโอ้โหมาแล้วครับผมสาหร่ายเนี่ยไม่ได้ของดีเลย ขอของดีหน่อยเถอะ อึ๊บโอ้โหสาหร่ายให้ตายเถอะไม่เอาอยากได้ปลาเอ้ยมาแล้วครับผม อุ้ยเอาโอ้ปลานี้รู้สึกมันจะกากเหลือเกินฮะมันไม่ดิ้นเลยเขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันไม่ขยับเลยโอ้โหเอ้ยมันตกอีชานเฉยเลย อ่าฮะได้ปลาครับไม่เอาไปดีกว่ากลับบ้านนะครับ เฮ้ยบันไดนี้จะไปไหนน่ะน่าจะไปกลางเมืองนะน่าไงจริงๆด้วยผมเดาไม่ผิดเลย อะไรที่ผมเดามันไม่ค่อยจะผิดเท่าไหร่หรอก ตอนนี้ผมต้องการ community ต้องการของในอีกหนึ่งห้องแล้วก็อีกหนึ่งห้องสองห้องนั่นแหละรวมกัน <laughs> จะแยกกันทำเพื่ออะไร มันจะเป็น2ห้องนะครับผมคือห้องปลาแล้วก็ห้องเป็นของชาวบ้านนะฮะ ตอนนี้ผมต้องการมากแต่ไม่รู้บางสิ่งบางอย่างก็ยังค้าไม่ได้นะ โอเค วัตถุดิบเราก็ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะเอ๊ะผ้าอะไรอย่างผ้าอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเย็บผ้ากันดีกว่านะฮะเดี๋ยวผ้ามันต้องใช้อะไรเอ่ยดูซิ เอาเป็นทิวลิปแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าผมเอาวัตถุดิบแบบนี้มาทำไมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนี่ไงจากเย็บผ้านะครับผมผมทำภารกิจที่มันเป็นกระดานกลางหมู่บ้านนั่นแหละนะครับผมทำภารกิจสำเร็จมันก็ได้มาผมก็ไม่รู้กันมันได้อะไรบ้างมันน่าจะสุ่มๆให้แหละ เอาละของนี้จะเป็นกระสวยนะครับผมทำไมเรียกว่ากระสวยก็ไม่รู้โอเคมันจะเป็นของให้เฉยเฮ้ยได้กางเกงว่ะกดไปเลยนะครับเย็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 บ ฮะ นี่มันกระโปรงนี่หว่า นี่มันไม่ใช่กางเกงนี่นา <laughs> น่ารักว่ะ โคตรน่ารักเลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันน่ารักเกินไปนะครับผมมันมีหมวกที่ผมคามาได้นะนี่ไง นี่ไอ้พวกหมวกอันนี้เนี่ยผมพามาแล้วแล้วก็เสื้อเนี่ย เดี๋ยวผมอยากจะใส่หมวกนี้ไงมันน่ารักนะคะ ห้องเราจะเอาไว้ตรงนี้มันสามารถหมุนทีวีได้ไหมเนี่ยผมอยากหมุนทีวียังเลย โอ้โหหมุนไม่ได้ปะโถเอ้ยให้ตายเถอะ เอาไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ทำไมมันเกะกะจังเลยเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมกดสิโอ้โหจออย่างใหญ่เลยเอาไว้ในนี้แหละพยากรณ์อากาศนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้จะมีฝนตกนะครับ โอเครู้สึกว่าจะเฮนรี่อยากจะนอนนะครับผมเราจะเข้านอนกันดีกว่าเพราะวันนี้แค่บ่าย 3เองเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมก็จะไปหาอะไรทำนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูผลงานกันตอนบ้านมันเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเรา warp ไปตอนที่บ้านมันเสร็จกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมันจะเสียเวลากันเยอะแยะนะฮะโอเคครับผม warp ครับ โอ้ รู้สึกว่าบ้านเราจะอัปเกรดกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดูซิว่าบ้านเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้นสักเท่าไหร่กันเชียว อ้าวทางด้านบนเป็นยังไงอ่ะอ้าวตู้ปลามันขวางทางปะโถเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาปลาออกนะครับผมตู้ปลาตรงนี้เราน่าจะต้องเอาออกนะครับ โอ้ใหญ่นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตุ๊กตาหมีมาไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมเฮ้ยใครย้ายให้วะเนี่ยผมเอาตุ๊กตาหมีไว้ตรงนี้นะทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยเราสามารถมีเบบีได้2คนเหรออันนี้น่าจะใช่นะครับผม เราสามารถทำเบบีตอนนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยผมอยากลองดูจังเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะย้ายตู้เย็นมาไว้ตรงนี้นะฮะเอาไอ้นี่มาไว้ตรงนี้โอ้โหเราได้ทำการย้ายบ้านแบบโอ้โหมหึมาเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะคราฟของได้เพิ่มขึ้นไหมเอ่ยรู้สึกว่าจะได้คราฟของได้เพิ่มขึ้นนะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยย้ายพวกนู้นพวกนี้ไปก็แล้วกันนะครับ ไอ้เจ้าทีวีนี่เดี๋ยวผมจะย้ายไปไว้สักตรงนี้แล้วกันเพราะว่ามันเกะกะนี่เอาไว้ตรงนี้นะครับผมตุ๊กตาหมีเอาไปไว้สัก ตรงไหนวะตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอาตรงนี้วางไม่ได้เหรอ ตรงนี้แล้วกันอ่ะเอาไว้หน้าทีวีตรงนี้โอเค ตรงนี้นะครับผม แล้วตู้ปลาผมจะเอามาไว้ในห้องกันเลยดีครับเอายังไงวะวางไงเอ่ยอย่างนี้เหรอโอเค1 2 3นี่ปลาปีศาจนะครับผม ไปตกมาตั้งแต่เทศกาลนู้นนะครับผม เราก็ตัดไปประมาณ3วันในเกมก็โอ้โหโคตรนานนะครับผมนั่งเล่นเมื่อกี้นานมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราลืมเอากาบหอยไปใส่นะฮะ เราต้องใส่ของให้ครบก่อนสินี่ครบแล้วตู้ปลานะครับผมเราเอาไว้ในห้องของเรานั่นเองนะครับผมของกระผมกับเฮนรี่นะครับผมน่าจะเป็นห้องของลูกๆนะ โอเคเฮนรี่มาทำอะไรครับผมแต่เช้าจังเลยรดน้ำผักหน่อยหวังว่าคุณจะได้ทำงานโอเคครับ อ๋อครับผมแล้วก็เติมน้ำให้คูมานะฮะ โอเคจุ๊บก่อนไปนี่ครับผมโอ้โหบ้านเราก็สวยขึ้นนะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีจดหมายมานะ นี่เป็นสูตรอาหารจากของฉันฉันจะให้มันเพื่ออย่างเดียวแซลมอนดินเนอร์นะฮะ โอ้ข้าวเราก็โตแล้วนะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็โตแล้วนะเราปลูกทำไมเยอะๆก็ไม่รู้นะครับผมเราจะปลูกไปขายนะผมไม่ค่อยจะปลูกไปอะไรสักเท่าไหร่หรอกเก็บมานะครับ โอเคขายไปแล้วนะครับผมส่วนหนึ่งแล้วก็ในส่วนของข้าวเราก็จะเก็บเกี่ยวอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้ไงข้าวนะฮะอ๋อ ถ้าเราเก็บข้าวอย่างนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้หรอโอเคถ้างั้นเราก็มีของไปใส่ใน community แล้วนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นไอ้นี่นะนี่ไงเรามีแล้วนะครับผมเรามีไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่นะครับผมแล้วก็ขาดแอปเปิลอีกอันนึงนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่แล้วกันมันต้องการอะไร10นะฮะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยแบ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บมาก่อนเก็บมาครับ เก็บมาครับผมเก็บมาครับเก็บมาครับเก็บมาครับอ๋อได้ฟางแบบนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ยอ๋อได้เป็นฟางแล้วก็เป็นข้าวนะ โอเคไม่เป็นไรผมอยากลองเอาข้าวนี้ไปหมักจังเลยอ่ะมันจะได้เป็นอะไรเอ่ย เอาไปหมักกันดีกว่านะครับผมเผื่อจะได้ของดีๆสักอะไรสักอย่างนะครับผมโอเคหมักไปครับ น่าจะได้ของดีนะ แล้วเหล้าก็แล้วก็ไวน์พวกนี้ก็มีค่อนข้างจะเยอะนะทำไมผมไม่ขายวะเนี่ย ต้องการแอปเปิลว่ะเฮ้ยนี่มันแอปเปิลอัปริคอตปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยใช่เดี๋ยวเราจะเอาของที่ quest ต่างๆเนี่ยไปแจกจ่ายกันดีกว่านะครับผมผมก็ไปทำการเตรียมมาแล้วนะฮะเดี๋ยวสัตว์ผมก็หลังไมค์เดี๋ยวผมก็ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแลก็ได้นะครับผมรู้สึกว่า quest เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะข้าวเราก็ขายไปเลยดีกว่าไหมไม่ขายดีกว่านะครับผมผมจะเก็บไว้นะพวกข้าวนะครับผม โอเค เตรียมของกันครับ โอเคเก็บแบตเตอรี่ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดู quest กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมีมะเฟืองนะ แล้วก็ปลาปักเป้านะครับผมแล้วก็ อันนี้ผมยังไม่ได้นะ โอเค อปริคอสไอให้เอมิลี่โอเค อันนี้ผมไม่มีนะ ผักโขมเนี่ยค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเตรียมปลาปักเป้าก่อนปักเป้าดิเฮ้ยปักเป้า โอเคมีนี้แล้วก็มีนี้แล้วก็ปลาปักเป้าแล้วก็ star fruit นะครับแบบนี่ไง เราก็ครบแล้วนะฮะไปกันดีกว่านะครับ ในเมืองจะมีคนที่ไหนมารับของจากเราไม่เอ่ยเราจะเอาเคียวทองคำมาทำไมนี่ ผมไม่ค่อยจะได้ใช้หรอกแต่เอาไว้งี้แหละ ไปกันดีกว่า เอาดีทุกคน quest แรกจะไม่ให้ใครดีนะครับผมเอาให้เคนนะเคนรู้สึกว่าจะอยู่หมู่บ้านบ้านหลังนี้นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดเอมิลี่จะน่าจะไปโบสถ์กันแล้วนะนี่ไงเคนใช่ไหม นี่น่าจะใช่เคนนะแน่จริงๆด้วยนะครับผมเคนต้องการอะไรเอ่ย เคนต้องการ star fruit นะครับผมเคนหมวยนั่นแน่อย่าผวนนะฮะ ยูโชคดีจะให้โจดี้นะ มันดูที่เราขอบใจนะโดยเฉพาะคุณที่นี่อยู่โอเคครับผมไม่ได้อ่านละเอียดนะเมื่อกี้อาจจะอ่านแบบเพลินๆไปหน่อย เอมิเทรสคือใครวะ เดี๋ยวเราเอาปลาปักเป้าเนี่ยไม่ใช่ปลาปักเป้าดิเราเอาแอปเปิลเนี่ยไปให้เอมิลี่ก่อนนะครับผมรู้สึกว่าเอมิลี่จะมาตรงนี้นะจริงๆด้วยนะครับผม เอมิลี่เอาไปครับโอ้คุณสนใจคำของฉันด้วยขอบคุณนะมันดูอร่อยมากเลยล่ะ ครับ โอเคเราได้ quest เอมิลี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เอานี้ไปให้ดิมิทรีสนะครับผมดิมิทรีสเนี่ยอยู่บ้านกับเรียวกับโรบินนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมมันหลาย EP แล้วนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้สร้างเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นฟาร์มปลานะครับผมเราก็สัก EP หนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสร้างกันดีกว่า เพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะครับผมก็ มันราคามันถูกนะนี่ไงเจอละนี่ไงผมเอาไป คุณมาตัวแบบเอามาให้ฉันที่แข่งเรือเอาแล้วประมาณนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับผมกับสำหรับเงิน 1,000 บาทนะฮะ ไปกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราจะแวะกลับบ้านกันดีกว่านะฮะเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรให้ทำกันแล้วนะครับผม เราก็ทำการส่ง quest ไปทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลัดทางด้านบนนะครับผมในการกลับบ้านกัน โอ้โห รู้สึกว่าจะมีผลไม้ป่าด้วยแฮะแต่ผมก็ไม่ค่อยจะเก็บสักเท่าไหร่หรอกขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอกเราน่าจะเอาไอ้นี่ไปใส่นะแต่ไม่เป็นไร ให้ว่ากันแล้วกัน เอาละสัตว์เราไม่ได้ดูตอนเช้านี่นาเดี๋ยวเรามารูปหัวสัตว์นี่แกะนี่ไงผมก็ซื้อหมูมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะฮะตัวละ 16,000 เลยนะครับผมค่อนข้างจะแพงมากๆเลยแหละผมเลยทำการซื้อได้แค่ตัวเดียวนะฮะต้องเก็บเงินแบบไปซื้อใหม่นะฮะผมเพราะมันแพงเหลือเกินนะฮะไอหมูแค่หมูนี่แหละโคตรจะแพงเลยแต่ผมยังไม่ได้ผลิตภัณฑ์จากมันเลยน่าจะต้องรอไปอีกยาวๆเลยนะฮะ ดูซิว่าอะไรเนี่ยในที่สุดเป็ดน้อยก็ฟักออกมาแล้ว เราตั้งชื่อนะฮะเราไม่ได้ตั้งชื่อเราขี้เกียจตั้งนะฮะผม ดูซิเป็ดน้อยนี่ไงผมก็ทำการฟักไข่เลยเมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าเราจะได้ทำการเพิ่มสัตว์สักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าได้ผลผลิตรู้สึกจะน้อยเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะสร้างพวกเล้าเพิ่มอยู่นะแต่ก็ต้องดูก่อนว่าจะสร้างดีไหมค่อยว่ากันแล้วกันผมจะสร้างเป็นเล้าไก่โดยเฉพาะเลยอะ โอ้โหผลผลิตได้น้อยจังเลยแต่มันค่อนข้างได้ราคาค่อนข้างสูงนะ ผมคิดว่าผมจะทำเป็นแบบหนึ่งเราจะเป็นแบบให้เขาเรียกว่าอะไรเป็นสมมุติเป็นวัวก็เป็นวัวทั้งหมดเลยนะครับผมวัวเป็นประมาณ4ตัวนะ ถ้าทำเป็นวัวนะแบบแกะก็แกะประมาณ4ตัวไปเลยนะครับผม แต่มันค่อนข้างจะเปลืองนิดนึงนะครับผมถ้าเราจะอัพให้มันตันทั้งหมดอ่ะ มันก็ทำได้นะ แต่ผมไม่ทำนะฮะ ผมขี้เกียจเดี๋ยวมันไว้เรื่องอนาคตนี่ครับผมค่อยว่ากันแล้วกันแน่ๆ ถ้ามันเก่งเนี่ยฮะ โอเคน่าจะหมดอะไรทำแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผมแล้วก็เกม Stranded Deep นะฮะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผม บ๊ายบายครับ จบแบบงงๆอีกแล้วนะครับผมบ๊ายบาย